สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำสุกี้น้ำหมูนะคะ สูตรหมูนุ่มๆเด้งๆนะคะ เราจะมาดูสูตรวิธีเขาทำสุกี้ที่ร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะคะ ก็จะทำ เมนูนี้ทำเป็น1ชามนะคะ เราจะมาทำให้ดูว่า ร้านอาหารตามสั่งเขาทำยังไงนะคะ สุกี้ เราก็จะมีผักบุ้งนะคะ ผักกาดขาว ไข่ไก่2ฟองสำหรับหมักหมู1ฟอง แล้วก็สำหรับใส่สุกี้1ฟองนะคะ แล้วก็มี ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมนะคะ หมู น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ วุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการหมักหมูกันนะคะ การหมักหมูนะคะ เราก็จะ ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่รสดีลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ ซอสหอยนางรมนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนชา ก็ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่1ฟอง เราก็นวดเลยนะคะ เราก็นวดหมูเลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ยิ่งนวดนาน หมูก็ยิ่งนุ่มนะคะ หมูที่เราใช้นี่ประมาณ3ขีดนะคะ แต่เราก็จะใส่ไม่หมดนะคะ แต่เราหมัก3ขีดนะคะ เพราะเราจะทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ หมู3ขีดนี้เราทำได้สองเมนูนะคะ เราจะใส่ทั้งสุกี้น้ำแล้วก็สุกี้แห้งนะคะ วันนี้เราจะทำ ทั้งสุกี้น้ำและสุกี้แห้งนะคะ เรา นวดหมูให้เข้ากันดีนะคะ เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ พอครบ1ชั่วโมงแล้วเรามาทำวิธีการ ทำสุกี้น้ำให้อร่อยกันนะคะ ตอนนี้หมูของเรานะคะ ก็หมัก ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำ สุกี้กันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใส่น้ำ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่กับประมาณได้1ชามพอดี เพราะว่าสุกี้ถ้าน้ำเยอะเกินไปจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็จะใส่ ผงปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ1ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้นะคะสำหรับน้ำซุป เราใส่ลงไปจนรอจนหม้อเดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ กะให้ประมาณ1ชามนะคะสำหรับทาน1ท่านนะคะ เราทำวันนี้เราทำ สูตรทำ สำหรับทานต่อ1ท่านนะคะ เรารอให้หมูเริ่มสุกสักนิดหนึ่งเราถึงจะใส่ผักลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ หมูเริ่มสุกแล้วเราก็ เคี่ยวหมูให้แตกออกจากกันนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของผักไปได้เลย แล้วก็จะใส่ ผักกาดขาวนะคะก่อน เพราะว่าผักกาดขาวจะแข็งกว่านะคะ เราใส่ไอ้ที่สุกยากไปก่อน ผักเราต้องใส่ส่วนผสมให้ พอดีกันนะคะ เพราะว่าถ้าผักมากไปหรือวุ้นเส้นนอกมากไปนะคะ มันก็จะดูไม่อร่อย แล้วก็สำหรับ ชามนึงนะคะ สำหรับชามนึงนะคะ ทาน1ท่านนะคะ ก็ใส่ ผักกาดขาวประมาณกำมือหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ ผักบุ้งลงไปนะคะ น้ำพอคลุกคลิกนะคะ น้ำไม่เยอะเกินไป เพราะว่าถ้าผักยุบลงนะคะ น้ำเขาก็จะเยอะขึ้นมา ต้มให้ผักเปื่อยอีกสักนิดนะคะ แล้วก็ใส่ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะบางคนเขาก็ไม่ชอบขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายจะทำให้ สุกี้นะคะมีความหอมขึ้นมา ไม่ยากนะคะ เมนูง่ายๆเองนะคะ เราก็ทำ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ เขาก็ทำแบบนี้แล้วค่ะ ฝนตกๆนะคะ อากาศแบบนี้เราทำสุกี้ร้อนๆสดนะคะ อร่อยค่ะ เมนูง่ายๆเราไม่ต้องไปหาซื้อ สมมุติว่าเราไม่ว่างหรือว่าฝนตกแดดออกอะไร เราต้องการจะทำกินเองนะคะ เราก็ซื้อของมาราคาก็เท่ากับเราซื้อ สุกี้ทานชามหนึ่งนะคะ เราก็มาทำทานได้ หลายคนนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ เราจะใส่วุ้นเส้นนี่คือขั้นตอนที่ ผักของเราสุกแล้วนะคะเราใกล้จะยกหม้อลงแล้วนะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นไม่ต้องมากนะคะ เพราะถ้าอืดแล้ววุ้นเส้นมากไปจะไม่อร่อยนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไข่แล้วเราคนไม่กี่ทีเราก็ ปิดหม้อได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เราจะใส่ลงไป1 ทัพพีนะคะ เราจะเอารสชาติกลางๆนะคะ เพราะว่าบางคนไม่ทานเผ็ด หรือว่าถ้าใครต้องการน้ำจิ้มที่รสชาติเข้มข้นกว่านี้นะคะ ก็จะ เสิร์ฟน้ำจิ้มคู่ไปกับถ้วยสุกี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกี้ของเรา ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ สุกี้นะคะ สุกี้น้ำหมูของเรานะคะ สูตรหมูนุ่มๆนะคะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่สูตรสำหรับ ทานหนึ่งท่านนะคะ นี่เราก็ได้หมูแบบ นุ่มๆเลยนะคะ น้ำพอดีนะคะ น้ำไม่ น้อยเกินไปนะคะ เราก็ไม่เยอะด้วย ถ้าสุกี้ถ้าน้ำเยอะจะไม่อร่อย เปลืองน้ำจิ้มนะคะ รสชาติแล้วก็ โอเคแล้วนะคะ กลมกล่อมแล้ว ถ้าสมมติใครชอบรสชาติที่จัดจ้านขึ้นนะคะ เราก็จะมีเสิร์ฟพร้อม น้ำจิ้มนะคะ ทำเองได้เลยค่ะ งบประมาณก็ เท่าๆกับที่เราซื้อตามร้านอาหารตามสั่งทานเลยค่ะ แต่เรามาทำเองนี่ มันก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ได้หลายที่มากกว่าที่เราซื้อเขาทานนะคะ ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ทำกินเองที่บ้านนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันกับที่ร้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปต่อไปเราจะนำเสนอเมนูอื่นๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ